มันจะเท่มากเลยอ่ะเออ ผมฝึกมาหลายครั้งแล้วเนี่ย เนี่ยเห็น โอเคครับวันนี้อยู่กับช่อง Auto เอ็กซ์ สองคันครับวันนี้อยู่แล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะมาดู มาดูกันว่าเราเนี่ย เราจะมาทำอะไรครับเรา เราจะมาดู skin แวนตัวนี้นะครับ เพิ่งรับมาไม่กี่วันเองนี่ครับ ที่ โอเคครับวันนี้มาดูกันดูว่าใครจะเอาความแรงเนี่ยไปใช้กับของ เกมหน้าหรือเกมอื่นเนี่ยเอาจริงๆครับผมใช้เยอะมาก มาลองดูกันนะครับว่า สามารถใช้ได้ของคนอื่นเยอะมากมาได้นะครับใครอยากใช้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลย โอเคครับไปดูกันเลย ผมจะเลือกที่เราจะมาต่อสู้วันนี้นะครับ เอ่อไอตัวที่มัน มันเป็นตัวนี้นะ เอายอนแล้วกันนะครับ skin ยอมมาด้วยอ่า skin ผมไม่กี่อันเอง เยอะนะ โอเคครับตอนนี้กำลังเข้ากำลังเข้าเกมนะครับซึ่งกำลังฝึกซ้อมของ เอ่อแวนตัวนี้นะครับแวนเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นแวนที่แต่งตัวเหมือนนักกีฬามากๆแล้วผมเนี่ยชอบ ชอบมากเลยอะชอบชอบแบบว่าชอบอะไรเนี่ย มาครับมามามา มาดูกันเลย
ของโรคทางเดินหายใจอื่นๆได้อีกมากมาย ดังนั้นควรพกหน้ากากอนามัยติดตัวทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ
นี่ก็คือนี่ก็คือการเล่นของแวนตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มเลเวลได้นะครับ เอ้ถ้าเรากด skill เนี้ยผมบอกไว้ให้ว่า น่าจะเป็นอันดับแรกเลยนะครับ โอเคครับมาดูกันนะครับว่า จะเอาคนเราออกหรือเปล่า เฮ้ย เท่อะ ธรรมดาไหมทุกคนดู เห็นไหมมันมันมันโหดขึ้นนะทุกคนมันจะโหดขึ้นนะ มันเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนกำลังจะ เห็นไหมโอ้โห ใช้ไอเทมนี้ก็ได้นะครับคนแรงมาก นี่เขาเราจะฟาร์มคลิปเนี่ยเราจะตีคลิปไปด้วยนะครับซึ่ง เขาบอกไว้ว่า เนี่ยเห็นไหมตีหนึ่งพันเท่าเลยนะครับเออหนึ่งพัน นั่นเห็นไหมทุกคน เราเราก็ยิงไปแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่ง มันไม่ยากสำหรับของเราเลยนะซึ่งซึ่ง โอ้โห เห็นไหมมันตายง่าย ตายง่ายมาก เนี่ย ของจริงอ่ะ มี มันมีง่ายๆแบบเนี้ย ผมว่า เรา เราจะไม่มีแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอ้โห เราเป็นอมตะนะครับ เรา เราไม่ เราไม่รู้จะฆ่าเก่งหรือเปล่านะครับ แวนตัวนี้ผมไว้ว่าการใช้เนี่ยเป็นถ้าเป็นดาบสายฟ้า เราสามารถ เราสามารถ การตีได้อยู่ความเร็วโจมตีประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกประมาณอัตรา อินิสคอร์ด ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณความเร็วขึ้นที่นะ อ่า โจมตีความเสียหายเวทได้ อ้าว เวทตัวไหนที่ผมไปใช้แล้วมันทำให้ผมเนี่ย ไม่รู้จะเล่นยังไงต่อเนาะ เออ มัน มันไม่ได้ยากอะไร เราสามารถ เราถ้าเราตีสามวิ หรือตาตีสามครั้งไปเนี่ย ง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราปรับมั่วๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยรู้เกี่ยวกับตัวนี้มากมายนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เลือดยอนเนี่ยมันจะลด ถ้าเราตีไปอย่างนี้ นั่น เราก็เห็นว่าเราตีง่ายขึ้นแล้ว มันเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ โอ้โห โอ้โห เนี่ยครับ เลือดลดมาก เห็นไหม ยอนอาจจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม แค่นี้ เราสามารถ เราสามารถจะตีได้แบบไม่มีกล้าหาญนะ ขอลองเป็นอมตะกันบ้างนะ เห็นไหมแวนตัวนี้สกินแวนโคตรโฉยเลย โอ้โห เห็นไหม ถ้าเราเลื่อนรถเนี่ยเราเราก็ฆ่าอย่างนี้ง่ายกว่าเดิม ไม่ตายนะ แล้วก็ตีป้อมเลย มันไปยากอะไร ยอนเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเห็นไหม ดูเรื่องมันหน่อย นี่ แวนก็ กด กดอันติจุ้มเห็นไหม โคตรแรงอ่ะตัวนี้ อัตราการยิงแม่งโคตรดีเลย มัน โอ้ยอย่ายิงผม อย่ายิงผม อย่ายิงผม ผมว่านะ ถ้าเรา ถ้าเราเล่นยากเนี่ย คือเนี่ยกระตุกหนักมากเลย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อย่าอย่าฆ่าผมครับอย่าฆ่าผมนี่ไงนี่ไงของจริง ลองพูดตามตรงๆเหมือนพี่ว่าเรา เราเอาแบบไหนมาฆ่าครับทุกคน เอาอะไรแบบนี้ใช่ไหม นี่ครับการฝึกของแวนตัวนี้ทุกคนใช้ได้ทุกไอเทมหรือว่าจะใช้สายเวทก็ได้นะสายเวทก็โหดเหมือนกันนะ ผมไม่ตายหรอกเป็นคนที่ไม่ตายไหม เลือดลดแค่นี้ก็เป็นคนที่ไม่ตาย ถ้าย้อนกลับไปอย่างเนี้ยมันก็ตายไหมเออ ไม่ยอมจะมาตีผมอ่ะเนี่ยดูดิ แอะ โอ้โห แวร์นี้ ตอนผมอัดคลิปกระตกแหลกมาครั้งเลยดูสามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบสอง เน็ตมันไม่มันไม่ใช้งานแบบเหมือนรุ่นรุ่นอื่นเลยนะแต่รุ่นเนี้ยกระตุกชิบหาย ซื้อมาประมาณ สามพัน กว่า เห็นไหมเห็นไหมนี่ไงนี่ไงของจริง เราก็ยิงมันได้เราไปเราไม่ต้องไปกลัวมันหรอก เนี่ย สุดยอด ตายง่ายเนาะ เดี๋ยวขอตีแวนให้มันกลับไปที่เดิมก่อนไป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  นี่ ตุ๊บ นี่ครับสำหรับ skin แวร์สายโจมตีนะครับ ถ้าใครอยากใช้แบบไหนก็คอม ใช้แบบโจมตีประมาณ ตีแรงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อย คลิปนะครับ ตีเร็วมากจนกว่าจะตายหาได้เนี่ยคือไม่มีคลิปอื่นเลย โอเคครับสามารถสามารถไปไปดูกันได้นะครับไม่มี โอเคครับเป็นไงกันบ้างจากคลิปนี้ผมขอบอกไว้ว่า เล่นไม่ค่อยเก่งและเล่นไม่ค่อยประหลกประหลาดอะไรเลยนะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีคลิปต่อไปกันด้วย บายโอเคครับ